เฮ้ยไม่เติมน้ำมันไว้ก่อนเหรอ
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung นะแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่ <laughs> บ้านไร่ขำทำไมวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเจ้ตูนครับ
บ้านไร่ปลายฝันค่ะ
วันเราไปฟันของคุณนายประจำเหรอ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันครับ
จะมา วิทย์ป่าจะมาดู
วิทย์ปลา ภาษาชาวบ้านนะวิทย์ก็คือการเอา
ดึงน้ำออก
ดึงน้ำออกแล้วก็จับปลาในร่องน้ำนี้นะทุกคนนะอันนี้เป็นปลาอะไรครับ
จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาคาร์ฟเล็กน้อย
ปลานิล มีปลาคาร์ฟด้วยนะวันนี้เราจะจับปลาคาร์ฟไปต้มกินนะทุกคนนะไม่ใช่เหรอ ปลาคาร์ฟนี่เพิ่งเอามาปล่อยไม่ใช่เหรอ
เพิ่งเอามาปล่อยแล้วก็มีตัวเก่าที่ปล่อยใช่ปล่อย
ตัวเก่าด้วยที่เอามาจากบ้านฉันนั่นเองนะวันนี้เราก็จะมาเอาคืนนะฮะเพราะว่าตัวใหญ่แล้วเราก็จะเอากลับไปปล่อยบ่อของเรานะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะจับปลากันได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเรามีมากน้อยแค่ไหนเราจะมีความสนุกขนาดไหนนะครับเราไปดูกันเลยครับไป
ใช่เอามาจากแรก
ตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณ7 โมงเช้านะครับเราตื่นมาตั้งแต่6 โมงนะทุกคนนะตื่นมาตั้งแต่6 โมงรอเจ๊ตูนในประมาณ1 ชั่วโมงในการที่จะเอาน้ำออกจากร่องน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับเราก็จะไปจับปลากันนะครับว่ามีปลาอะไรเมื่อกี้เห็นปลาช่อนอยู่ประมาณ2 ตัวนะทุกคนนะเดี๋ยวเราลงกันเลย เดี๋ยวลงไงวะ ตอนนี้เรา เปื้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห ทุกคนนะโคลนดูดนะครับเนี่ย คือแบบลึกมากอะ ว้าว เมื่อกี้มีปลาช่อนนะ ตอนนี้ฮะเราจับได้1 ตัวแล้วทุกคนนะไม่ใช่ปลานะครับนี่ครับเป็นปู โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนตัวผู้ตัวเมีย นี่นะครับเป็นปูนานะฮะสีดำนะฮะเป็นตัวเมีย อะไรนะ จับขึ้นมาเลยเหรอ นี่นะครับวันนี้เราก็จะไป หล่นปูกินกันนะฮะโอ้ยมันสีสวยจะสีดำมาตูน นี่ครับเป็นน้องปูน้องปูน้องปูของเรา อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนตรงพี่เต่าดีกว่าไป เมื่อกี้ปลาช่อนไปไหนแล้ววะ ได้แล้วเหรอ พี่เต่าจับได้แล้ว นี่ครับ อุ้ยเหี้ยปลาตะเพียน
ปลาละปลาดุกหรือปลาช่อนเต๋อ
เหี้ย
ปลานิล
ปลาไม่ใช่เหี้ยหรอ นี่ครับได้ปูอีกแล้วครับผม
ว้าว
ไหนละปลาน่ะ
อโยนปู
1 2 3ฮึบปุ๊บ1 2 3ฮึบ นี่เป็นไง ไหนละปลา
เต๋าโยนปูตกจับปูมานี่เธอให้กอยจับปู ถ้าปูต้องตีแม่ตก
เนี่ย
นะ
โอ๊ย
โยน
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย
เฮ้ยแม่จะกินนะจับมา
นี่นะครับอุ้ยเหี้ยมึงอะ ไม่ใช่เหี้ยครับไปแล้วไปแล้ว คนโดด นี่ครับ ชิบหายเอ้ยจับยากจังเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าใส่เกงในมาเลยเกงในเปียกเลย นี่ครับทุกคนครับ ปลาช่อนครับ โอ้ตัวใหญ่มาก
เนี่ยเราปลาคาร์ฟหมดแล้วดูแล้วปลาคาร์ฟหายหมดอะ
ฮะ ปลาคาร์ฟหายไปไหนหมดจริงๆเนี่ยนะไม่มีเลยเนี่ย
คาร์ฟน้อย
เดี๋ยวเราก็จะจับใส่เข้าไปในนี้นะครับทุกคนนะ
ใส่
เอาใส่ไหนนะเอาใส่ไหนใส่ไหนใส่ไหนเอาดิ เอาดิ
ล่วง เดี๋ยวล่วงเอาหนวดปูใส่นี่ลูก
ตัวนี้เราก็เริ่มมอมแล้วทุกคนนะ
Yeah.
มาเดี๋ยวเราดูนี้กัน
นี่มาเอาลุงโยน
จับได้แล้วครับ ปลาซิว นี่เอาไปให้กบฮอนฟองเรากินนะเนี่ยปลาซิว เฮ้ยมีกุ้งด้วยอ่ะ เนี่ยครับนี่กุ้งครับเป็นกุ้งตัวน้อยๆเนี่ยครับ
แล้วใส่ถุงมือมาทำไมให้เขาล่วง
นี่ฮะ มันกระดิกกระดิกกระดิกดิ เอาป่ะเอาปลานี่มาเอามาเอาสิ
ใส่กระถาง
แต่กระถางไปเอาเลี้ยงอ่ะ เอาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มา ใส่
แล้วก็ทำไป
เอออันนี้ปลาอะไร
ปลา
ปลาซิวหรือปลาอะไรวะ
เพียว
เหมือนปลากิมเลยอะ เออใช่ไปหมดเลยเนาะ อันนี้มันไม่ใช่ ปลาซิวนะทุกคนมันเป็นปลากิมนะครับเนี่ย
ใส่กระถางที่
ปลากิม
ไปกิน
ยาย เร็ว
ก่อน
ฮะ
ไม่ก่อนที่นอนของปลา เนี่ยมันจะติด
นี่เขาบอกว่านี่เป็นที่นอนของปลานะมาให้ดูนะทุกคนนะ
ระวังแตะ
นี่นะครับอันนี้ปลามันทำเองเหรอพี่เต๋า
ฮะปลาทำเอง
เหรอ
เป็นธรรมชาติของปลาเลย สำหรับแบบ
มันก็จะนอนแบบเป็นบ่อพักอะไรเงี้ยมันนะเนาะ
เป็นที่นอน ใช่เป็นบ่อพักบางทีเขาก็เนี่ยแหละวางไข่วางอะไรตรงนี้
อ้าวมันต้องแบบลงทุน เนี่ยเราไม่เห็นมีปลาเลยละพี่เต๋า
เออนู่นนะ ดิ้นนู่น ต้องยอมน้ำไป
เฮ้ยมันมีปลาจะอยู่ตรงนู้นปลาตะเพียนนะ
เพราะว่ามันตามน้ำไปไง
โน่นโน่นโน่นกำลังลง
จับเอานะ ไม่ให้ยักนะ
ไป
โหตรงนู้นน่ะเลยปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลย ไม่จับให้ด้วยแหละวันนี้
เพราะว่าคอนเทนต์หนัก
ไปแต้มไปกลับไปที่เดิม มาแล้วครับ
นี่ไงเนี่ย
ไหนเอ้า ไปดูแล้วหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอได้แล้วครับหนึ่งตัวครับผม
เอ้านี่ครับ
ปลาตะเพียนครับอันนั้นปลาอะไร
ปลานิล
เขาให้มาจับปลากูจับปลาตะเพียนนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเต้เนี่ยไม่แบบไอ้ตูน
ไอตัวมาเอาปลา
เอาเบิกมาใส่นะนี่ใส่ตรงเบิกนี่
เอานี่มา มาเว่งมา เออปลาใหญ่เนอร์นั่นแหละ
เอาไม่เอาแล้วปลาใหญ่อะ
ไม่เอาอันนั้นแล้วไงเล่า
เอา
ใส่ได้ตกลงเต่าอะ
ถือไป
มันปลาใหญ่เนอร์ไม่เอาอะ
ไม่เหนื่อยเพราะ เนี่ยนี่ก็เป็น
อันนี้ปลาอะไรอะ
นะตะเพียน
อันเนี้ยจะไม่เหมือนกันเหรอเอาไหม
เอาดิเอาหมดเลย
อ๋อให้มันกระโดดไปเต่า <laughs> อะไร
ไปก่อนเดี๋ยวตามไป มาสั่งมา
ปลาตะเพียนเนี่ย ไอ้ดาวก็ทางมาใส่ดิ
เนี่ยนี่ก็บอกมันเห็นไหม
พี่เต๋ามันลงที่ไหนแล้วนะ
เอาถังมาดิเอาถังมาให้ลุงดิ
เยอะเลยเนี่ย
เอาหนุ่มไปเอาไปแล้ว หนุ่มเอาไป
ไอตัวเราก็ทางใหญ่มา
เขาไปไหนกันหมดแล้วนะ
ตูน
ไม่ต้องมึงจะจับก่อนถ้าไปจับเอาปลานี่ไปให้เขาดิ
โอ้นี่ครับทุกคนครับปลาคาร์ฟนะที่มาจากบ้านเรานะฮะ ว้าว นี่ครับ ตัวเบลอเลยเอาไปต้มกินนะวันนี้นะต้มยำปลาคาร์ฟนะครับ นี่ มันจะตายปะเนี่ย เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน เชี่ย เจอปูอยู่แล้วครับเขาให้มาจับปลาครับแต่เราจับปูไหนไรตัวใหญ่อยู่ไหน
นู่นตัวแดงเอาปูไม่คว้างในถังนู่นนะ
เก็บมาหัวเบาให้ขึ้นมาให้ยายด้วย
ยายเอา ปู อีด่าง
ดูในถังนู่นนะดู
อ้าว
เหนาคุย
อุ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอะ
ไหนแล้ว
เดี๋ยวปูไปก่อน
ปูอะไรตัวใหญ่มาก
ปลาคาร์ฟเอง
นู่นก็ใหญ่
หนาว เอาถุงลงไปเถอะมึงจะเหวี่ยงนี่เล
เดิน1 ก้าวนะเหมือนเดิน10 ก้าวแล้วทุกคนเหนื่อยมากเลย เอาปูไป ปุ๊บ นี่นะครับก็เป็น เอาไหนแล้วปลาคาร์ฟอ่ะ อันนี้เป็นบัวนะครับ เป็นบัวกลางนา คือดอกมันสวยมากทุกคนนี่นะ คือเนี้ยมันสามารถกินได้เนาะพวกสายมันอะไรเงี้ย นี่ครับโอ้โห ปาด คือตัวไม่ใหญ่แท้
จะตายไปแล้วรีบไปขังแล้วนะ
นี่ครับปลาคราบปลาคราบปลาคราบ
เดี๋ยวมันตาย ขังมันจะตาย
ตายไหมตา
จะตายมันเอาไปขังมันว่าได้มาแล้ว
เออตูนหาอะไรมาใส่ดิ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ครับ
ตักน้ำไปแล้วก็
ปลานี่เขาเรียกปลาอะไรครับ เนี่ย
ไหว
ปลาสวายโห มันมีเงี้ยงเปล่าวะ ฮะ
มีเนอร์มันมีเนอร์ มีตรงปากมันเอามือเข้า
นี่คือเป็นปลาสวายนะมันก็จะตามเรา
เอาปลาคาร์ฟใส่ให้หน่อย
เดี๋ยวเราจับปลาคาร์ฟขึ้นไปไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเดสมอลเล่ซะก่อนนะครับ ไปครับลูก คือปลาเยอะมากสมมติก็จะเป็นปลาตะเพียนนะทุกคนนะแล้วก็จะมีปลาสวายเนาะ เนี่ยปลาตะเพียนก็อยู่แบบเต็มไปหมดเลยเนี่ย ปลาตะเพียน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  เหมือนเราไม่ได้มาช่วยเขาจับเหมือนมาดูปลาเล่นเฉยๆนะทุกคนเนาะ อุ้ยนี่ปลาอะไรอะ เนี่ยปลาอะไร สวายน้อยเหรอ ไม่ใช่ ปลาอะไรไม่รู้ช่างมัน อันนี้ปลาขยง
น้อยน้อยยังมีไหมนะ
ฉันยังไม่เคยเห็นปลาคาร์ฟตัวน้อยเธอเลย จริงๆนะ
แม่มาจับตรงนี้เลย
จับอะไร
ปลา แหวกน้ำเนี่ย
น้องปูไปอยู่ข้างบนไปลูก
ยายเด็กก่อนมันโยนปูขึ้นมาเด็ก
ปู มันดูดแน่นมากเลยเนี่ย ขึ้นไม่ได้ โอ้โหโหลมมากตรงเนี้ยโหลม โอ้ยโอ้ย ปลากระดี มีตะเพียนน้อย โอ้ย นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่เราดึงน้ำออกเนาะปลามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเป็นปลาตัวน้อยๆทุกคน นี่ก็จะมีปลา ปลาทับทิมครับ ยังตัวน้อยอยู่เลยอ่ะ เชี่ยมึงอ่ะ มาเอาปลานี้เปล่า ทับทิมเอาไหม
เออขึ้นมาเดี๋ยวมาเรียกว่าก่อนทับทิมยังอยู่เลยเนี่ย
มีตัวเหลือตัวเดียวนะ อ้าว โอ๊ย หมดแล้วไม้ฉันนะ เดี๋ยว เราไม่ต้องใส่ไม้แล้วทุกคน แป๊บนึงนะ
เขียน
โอ้ยนั่นปลาอะไรนะ
มายายตัวรู้
เทโพ
ฮะ
เทโพ
เทโพเหรอ
มาจะมาแกงเลยมาเอามาขึ้นมา
เอาไปแกงเทโพเหรอ
ปลาเทโพ
ปลาเทโพเอาไปแกงเทโพ อ้าวแล้วแกงเทโพมันมาจากไหนไม่ได้เอาปลาเทโพไปแกงหรอกแกง
ไม่ใช่
บ้าเทโพก็ใช่แล้ว
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย
ปลานิล
หายโยน
ไม่ใช่
เนี่ยเอาปลาลูกมันยังไม่โต
ไม่อยากเราแกไปเลี้ยง
อ๋อ
คนละรุ่นนะนี่รุ่นน้องเมื่อกี้ขึ้นไป 10 ที่
มึงก็ไปปล่อยมึงไปใส่น้ำเลย
ใส่ได้แล้วโอ้ยเต่าโยนขึ้นมาขี้แตกเลยอะ
ไอ้ตะเพียนเหรอเนี่ย เฮ้ยมีลูกตะเพียนแล้วเธอเอาลูกตะเพียนมาปล่อยเหรอ
ไม่อะมันมากันน้ำ
มันมาเอง
ปลาตะเพียนเนี่ยมากับน้ำ
มดลอยก้อนตัวขาวๆมา
มาไอเต่าโยนแล้วขี้แตกหมดหายปลาเลย
ไปเรียกไหนอ่ะ
เลี้ยงนี่แหละแกไปเลี้ยงต่อ
จะไปเรื่องไหนต่ออีกอะ
มันกินลูกปลานะมึง
ไม่กิน กิน
ปลานี้เนี่ยกินลูกปลา
พืช ไม่กิน
ไปเดี๋ยวเราไปเอาตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวนี้เธอเอามาปล่อยตรงนี้เหรอ
เออ ใช่
เล็กที่ได้เลยนะ
ตายแล้ว
มันจะรอดไหมอะ
เอาวางไว้เลยวางที่น้ำ
แล้วฉันไม่เดินเหยียบไปมั่งแล้วด้วย
พอยังจะเอาน้ำลงแล้วนะ
ลงเลย
เอาลงเลยลงเลย
ฮะเอาไม่มีเหรอ ไปแล้วว่า
วิไปแล้วนู่นน่ะยาย
ตอนมึงไปเปิดดูกูก่อนดิ
เพื่อนนี้ก็คือเราก็จับปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเขาเรียกลงอะไรว่าลงร่องน้ำ
ลงร่อง
ลงร่องลงร่อง
เหมือนเดิมเพื่อให้ปลาเล็กอยู่ต่อไป
ใช่
ตาม
ปลาใหญ่เราก็จะเอาไป
ตาม
ต้มยำปลาคังนะครับวันนี้ เมนูนะครับต้มยำปลาคาร์ฟว้าย <laughs> เป็นไรคะ
ถ่ายมันได้แฟน
ใครแกล้งไง
เออ
แซมไทย ฮะ
เตอร์หันหน้าไปหารถ เตอร์หันหน้าไป
เตอร์ดูตัวอะไรเนี่ยเตอร์
เตอร์
หน้าไปเลยน่ะใครแกล้งอ่ะ
นะ
เต๋า
เลย
ฝากข้าไปเปิดน้ำให้หน่อย
เฮ้ยนี่ มันไม่ใช่ปลากระดี่นี่หว่า
อันนี้ขึ้น
สลิด
อ๋อมันเป็นปลาสลิดอย่างนั้นเนี่ย
อ้าว
อันนั้นปลาอะไร
เทโพ นี่ไซส์ยังเล็กอยู่แต่จริงๆก็
แม่หนัวน้ำลงแล้วนะ
อร่อย
นี่กินได้แล้วใช่ไหม
เร็วๆจะจับไอ้เนี่ย
กินได้แล้ว
จะแย่งอะ
ถ้าปล่อยอีกหน่อยมาตัวเท่าขาใช่ไหม
ใช่มันตัวแบบเหมือนปลาใหญ่ ปลาใหญ่อะ
มันจุกหัวไป
มีกุ้งด้วยทุกคนนี่ครับกุ้งครับ มันรู้สึกแสบขาไงไม่รู้ว่าอีแหยงลอกกูมั่งแล้วแหละตอนเนี้ย คือปลาขยงนะมันจะมีแบบคล้ายๆแง่งเนาะเป็นหนวดๆอะไรเงี้ยคือถ้าโดนเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบเลือดได้เลยทุกคนเราก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่เต็มไปหมดเลย เนี่ยครับปลาขยงเนี่ย
ยังไม่ต้องล้าง ค่อยล้าง
ตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วนะครับ
ถ่ายมาด้วยเนี่ย
คือน้ำที่ลงมาคือเหมือนแบบน้ำใสมากนะครับเหมือน ควรดูดโอ้ย
ใช้น้ำมันไป
ครับสำหรับวันนี้นะเราก็เนี่ยครับจะมาวิทย์ปลานะครับบ่อเจ๊ตูนของเราแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าที่ร่องน้ำของเราแล้วตอนนี้เราก็จะมาเล่นน้ำที่
เล่นน้ำ
นี่เขาเรียก ร่องระบายน้ำ
ร่องระบายน้ำสู่ชาวนา
สู่ชาวนาของเรานะครับก็คือแบบบรรยากาศดีมากนะครับพี่สาว
เล่นไหม หนูอยากมาหนูมาเร็ว
มาดิมาเล่นดิ มา
เร็ว
ลงมาเร็ว
ถอดเสื้อถอดเสื้อแม่ลืมเสื้อผ้า
โดนตำไปหลายแผล
เดี๋ยวให้ย้ายไปก่อน ปลาอะไรแหยง
แย่ที่ขารู้สึกแสบเลย
รู้สึกแสบๆเนี่ยครับเนี่ยแหยงล่อไปแล้วครับเนี่ยเป็นรอยนะครับ
อ้าว ลุงสาว
ว่าเราไปเหรอ
ลงแล้วต้องแม่
โดดเลยโดดเลย1 2 3 1 2 3เร็ว
โดดสิปึ๊บปึ๊บ
1 2 3ฮึบ
เฮ้ย คือน้ำคือแบบเย็นมากทุกคน
วิถีอ่ะวิถี
เนี่ยวิถีชาวบ้านของเราก็แบบฉี่หรือเปล่าเนี่ย ฉี่เหรอ ไม่ได้ฉี่
อ่ะโดดน้ำนี่โดดน้ำโชว์ดิ
โดดโชว์ที่สุด
1 2 3ฮึบอึ๊บ
เออ เฮ้ย
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ ตูดออกมาแล้ว
หันหน้าหาหันหน้าหาลุง
หันหน้ามานี่
หันหน้าหาลุง
มาเตียงกายก็อีกเหมือนตัวเก่ง
อ่ะ
เอาโชว์ดิโชว์ดิยังไง
เตรียม แล้วโดดเลยโดดเลยหนึ่ง
1 2 3
นับได้หนึ่งต่อนะ
โดดเลยลุงนับ
ไม่มีอะไร
หนึ่งสอง
โอ้โห
ล้างหน้ากันด้วยหายโยนโคนแกงหัวลานไปแล้ว
ไม่โดดโชว์หน่อยเหรอคะลูกสาว
ทุกทีเล่น1 2 3ตุ่ม
ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับในช่อง DraKornMung แล้วก็นี่ครับพี่เต๋านะครับแล้วก็เจ๊ตูนของเรานะฮะ แล้วมีอะไรอัปเดตบ้างฮะบ้านนี้ฮะ
ไม่มีเลย มีปลาคอนวลละสองตัว
อะไรนะธันวามกรา
คือปกติเรา ก็จะมาอัปเดต2 ครั้งแล้วเนาะที่นี่ครั้งหนึ่งเนาะเมื่อต้นปีป่ะต้นปีที่แล้วแล้วก็เมื่อไม่เท่าไหร่เนี่ยเราก็ไปถ่ายทำ
ต้นปี
อัปเดตนกของบ้านเจตูนมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็มาอัปเดตเนี่ยครับร่องระบายน้ำที่เขาเลี้ยงปลาไว้ทุกคนนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็พบกับผมได้ใหม่ในช่องDraKornMung สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบายดิลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย จุ๊บๆด้วย
เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ